ครับก็มาดูสภาพแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ สิบสองโวลต์หกสิบแอมป์นะครับเป็นแบตมือสอง ผมซื้อมาใช้เมื่อ ประมาณห้าปีที่แล้วครับ ปกติก็ใช้งานอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน โดนปลวกขึ้นนะครับพอดีวางไว้ต่ำแล้วก็หน้าฝนเนาะไม่ค่อยได้ดูแลนะครับทำไว้ที่สวน ทำไว้ ใช้กับพวกหลอดไฟ ดี ซี นะครับแล้วก็ต่อสวิตช์แสงไว้แล้วก็ก็เลยไม่เคยเข้ามาดูอีกเลย ก็ ไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้นะครับที่ว่าเคยรีวิวอยู่ เครื่องชาร์จกับแผงอะไรเนาะเกี่ยวกับแบตพวกนี้นี่ครับ อันนี้ก็สภาพเละหมดนะครับ อันนี้ตัว Active Balance ครับน่าจะพังไปแล้วเดี๋ยวลองเช็คดูเพราะว่าสายมันขาด อันนี้ บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส มันตัดแล้วก็พอดีว่าต่อไฟแล้วมัน ต่อคอมแล้วมันไม่เข้ามัน มันจะเกิดอะไรสักอย่างเดี๋ยวจะมาลองวัดดูนะครับว่า ไฟแต่ละเซลล์มันมีกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ พอดีจับคนเดียวนะครับ เซลล์ที่หนึ่ง สามจุดสามนะครับ เซลล์ที่สอง สามจุดสอง เซลล์นี้ก็ สามจุดสอง เหมือนกัน เซลล์ที่สาม เซลล์ที่สี่ก็ สามจุดสอง ครับสรุปแบตไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า มันจะมีปัญหาที่ บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส มันตัดนะครับ ถ้า บี เอ็ม เอส ตัดนะครับเราต่อขั้วบวกขั้วลบชนกันมันจะไม่ช็อตนะครับ